เหรียญ10 บาทหายาก ราคาสูงถึงหลักพัน จะเป็นเหรียญปีพศไหน เดี๋ยวมาฟังกันนะครับ เหรียญ10 บาทหายากนะครับ ที่ราคาสูงถึงหลักพันเนี่ยคือเหรียญ10 บาทนะครับ ปีพศ 2531 นะครับจำนวนการผลิตของเหรียญเนี่ยถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับ คือ 60,200 เหรียญเรียกได้ว่าผลิตน้อยมากๆนะครับ จึงเป็นปีหายากนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยนักสะสมหลาย ๆ ท่านเนี่ยซื้อขายกันถึงหลักพันเลยทีเดียวนะครับ มีแบบแผงด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่มีเหรียญ10 ปี 2531 นะครับ รู้ไว้นะครับ สภาพสวยๆนะครับ ย้ำนะครับ เฉพาะสภาพสวยๆ ราคาซื้อขายเนี่ยสูงถึงหลักพันนะครับ ที่แพงเนี่ยเพราะว่าสภาพสวยด้วยนะครับ แต่ถ้าสภาพผ่านการใช้งานเนี่ยราคาก็จะตามสภาพเท่านั้นเองนะครับ ก็คลิปนี้มาบอกข้อมูลความรู้สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในวงการนักสะสมเหรียญนะครับ เราจะได้รู้ว่าอ๋อเหรียญเก่าเนี่ยเป็นเหรียญที่มีค่ามีราคานะครับ